สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ SCP Story ครับ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมนิกต้องเปิดรายการด้วยความสยองขวัญและความน่ากลัวแบบนี้ครับ เพราะว่าในวันนี้ครับ SCP Story จะพูดถึงเรื่องราวของ SCP ที่สยองขวัญ และก็น่ากลัวจนทำให้ใครก็ตามที่ได้ยินเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยจะต้องนอนคลุมโปงเลยครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่รายการ SCP Story รายการประจำสัปดาห์ที่จะมาพบกับทุกๆคนในช่วงเย็นของวันพุธครับและก็เช่นเคยครับถ้าหากว่าใครที่เพิ่งผ่านเข้ามานะครับช่อง Nickymouth เป็นช่องที่เล่าเรื่องราวที่สยองขวัญน่ากลัวเรื่องราวตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกครับถ้าหากว่าคุณชอบเรื่องแนวนี้เนี่ยก็ห้ามพลาดที่จะกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับห้ามลืมกดกระดิ่งครับเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยฮะจะได้ไม่พลาดฉายาความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจครับและเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในคลิปนี้ใครจะได้เป็นเจ้าของฉายาปีศาจครับ SCP เป็นเรื่องราวสยองขวัญของใครหลายคน เรื่องราวของมันเกินกว่า 90% เต็มไปด้วยความลึกลับและก็ความอันตราย จึงไม่น่าแปลกใจครับที่พวกมันจะถูกกักเก็บเอาไว้ในที่ที่ปลอดภัยในส่วนใดส่วนหนึ่งของโลก และข้อมูลของ SCP 8 รายการต่อไปนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อันตรายที่สุด แต่มันอาจจะหลอนแล้วก็น่ากลัวที่สุดจนทำให้คนที่ได้ยินต้องนอนคลุมโปงครับ SCP 978 Polaroid Camera SCP 978 นั้นอันตรายมาก ถึงแม้ว่าภายนอกมันจะดูเหมือนกับกล้องโพลารอยด์ธรรมดาทั่วไปที่ไม่สามารถทำอันตรายใครได้ แต่ทำไมมันถึงถูกกักเก็บไว้ในล็อกเกอร์ของศูนย์รักษาความปลอดภัยที่ไซต์ 17 และอนุญาตให้เข้าถึงได้แค่เจ้าหน้าที่ระดับ 2 เท่านั้น เหตุผลนั้นเป็นเพราะว่าเพียงแค่ผู้ที่ใช้งานนั้นนำไปถ่ายกับบุคคลใดๆ รูปถ่ายที่ได้จะเปิดเผยความจริงที่ดำมืดและน่ากลัวที่สุดภายในก้นบึ้งของจิตใจต้นแบบครับ เคยมีบุคลากรที่นำ SCP 978 นั้นไปถ่ายรูปเวลาที่เขาไปท่องเที่ยว ปรากฏว่ารูปถ่ายที่ออกมานั้นน่ากลัวแล้วก็ส่งผลต่อจิตใจของเธอมาก จนทำให้เธอนั้นต้องลางานไปหลายวันเลยครับ หรือเคยมีการทดลองครั้งหนึ่งครับที่ใช้ถ่ายรูปด็อกเตอร์อุ้มลูกแมว แต่ภาพที่ออกมากลับแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาอันดำมืด และก็ความต้องการที่จะฆ่าลูกแมวของด็อกเตอร์ครับ ถึงแม้ว่าในภายหลังเขาจะปฏิเสธว่าเขาไม่มีวันทำแบบนั้นเด็ดขาดก็ตาม SCP-173 The Sculpture SCP-173 The Sculpture เป็น SCP รายการแรก แล้วก็เป็นรายการที่อันตรายที่สุดตลอดกาล รูปลักษณ์ของมันนั้นปรากฏอยู่ในวิดีโอเกม แล้วก็สื่ออื่นๆ อย่างแพร่หลาย ถึงแม้ว่าในบางครั้งเราอาจจะไม่อยากเห็นมันก็ตาม และถึงแม้ว่าคุณอาจจะสนุกกับการได้ฟังเรื่องราวของมัน แต่นิกมั่นใจครับว่าคุณจะไม่อยากเจอกับตัวตนจริง ๆ ของหุ่นประติมากรรมสุดสยองตัวนี้แน่ๆ หุ่นตัวนี้จะไม่ทำอันตรายใดๆเลยครับ ถ้าหากว่าคุณจ้องมองไปที่มัน แต่ถ้าหากว่าคุณเผลอละสายตาจากมันเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียว นั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของวินาทีที่สยองขวัญที่สุดครับ เพราะว่าหุ่นประหลาดตัวนี้จะเคลื่อนที่เข้ามาใกล้คุณอย่างรวดเร็ว ซึ่งการที่จะกักกันมันได้นั้น ทางสถาบันต้องแลกกับชีวิตของเจ้าหน้าที่ แล้วก็เสียงกรีดร้องของพวกเขาที่โหยหวน เมื่อพวกเขาถูกรูปปั้นนี้หักกระดูก เจ้ารูปปั้นแปลกประหลาดนี้จึงถูกตั้งสมมติฐานว่ามันอาจจะเป็นสัตว์กินเนื้อที่มาจากมิติอื่นครับ ถัดมาเป็น SCP-096 ครับ Humanoid SCP ตัวนี้เนี่ยหลายๆ คนอาจจะรู้จักมันในชื่อของชายขี้อาย มันอันตรายมากครับถึงกับขนาดที่ต้องถูกกักขังไว้ในห้องขังที่เป็นลูกบาศก์เหล็กสุญญากาศ ที่สำคัญครับไม่มีแม้แต่กล้องวงจรปิดอยู่ภายในห้องขัง ร่างกายของมันนั้นสูงถึง 230 เซนติเมตร ผิวหนังซีด ไร้สี แล้วก็ไม่มีขนปกคลุม กรามหรือว่าช่องปากของมันนั้นขยายได้ถึง 4 เท่าของคนปกติ ดวงตามีสีขาวพร้อมกับแขนที่ยาวผิดปกติ ไม่สมส่วนกับลำตัว แขนของมันนั้นยาวได้ถึง 1.5 เมตร หรือว่า 150 เซนติเมตรครับ และสาเหตุที่ห้องที่ใช้กักขังมันนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด เป็นเพราะว่า SCP-096 นั้นเกลียดการที่คนอื่นจะมองเห็นมัน เราถึงเรียกมันว่าชายขี้อายไงครับ ไม่ว่าวิดีโอหรือว่ารูปถ่าย ถ้าหากว่าคุณโชคร้ายไปเห็นรูปถ่ายที่ติดมันเข้า อาจจะถ่ายติดเพียงแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งของมัน หรือว่าขนาดที่เล็กเพียงแค่ไม่กี่พิกเซล มันจะสามารถหลุดออกจากห้องขัง แล้วก็วิ่งด้วยความเร็ว 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งเป็นเส้นตรงครับ ไปถึงจุดที่คุณอยู่ แล้วก็จบชีวิตของคุณลงโดยที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ครับ SCP-1782 Tabula Rasa The Tabula Rasa เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผิดปกติที่สุดที่ทางสถาบันเคยค้นพบ แทนที่มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าสิ่งของที่แปลกประหลาด แต่ว่ามันกลับเป็นห้องลึกลับดำมืดห้องหนึ่งครับ และเหตุผลที่คุณจะต้องหวาดกลัวกับห้องนี้จนต้องนอนคลุมโปงนั่นก็เป็นเพราะว่า ถ้าหากว่าคุณหลุดเข้าไป มันจะสร้างภาพหลอนที่น่ากลัว สยองขวัญ เหนือจินตนาการ ทางสถาบันนี้ยังไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงครับ แต่ดูเหมือนกับว่าจะยังมีคนที่ใช้ชีวิตอย่างทรมานอยู่ในห้องนั้น เพราะว่าติดอยู่ในภาพหลอนที่ออกมาไม่ได้ ภายในห้องนั้นเนี่ยจะมีเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกตกแต่งเอาไว้ครับ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปทุกๆ 3 วัน เคยมีการใช้กล้องส่องผ่านรูที่ผนังเข้าไป และทางสถาบันก็พบว่ามีสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดเคลื่อนไหวอยู่ข้างในครับ SCP-106 The Old Man ชายชราที่ทางสถาบันค้นพบแล้วก็ขึ้นบัญชีเป็น SCP-106 คือชายชราที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายที่สุดของทางสถาบัน เขาถูกกักกันอยู่ในสถาบันครับ แล้วก็ไม่อนุญาตให้มีการปฏิสัมพันธ์ด้วยการแตะเนื้อต้องตัวใคร ถึงแม้ว่าเขาจะดูเหมือนกับชายสูงอายุที่ร่างกายนั้นเสื่อมโทรมลงอย่างช้าๆ แต่ว่าเขากลับคล่องแคล่วแล้วก็ว่องไวครับ ที่สำคัญเขาน่ากลัวกว่าที่ใครหลายคนคิด เมื่อมีคนหลุดเข้ามาในห้องเนี่ยชายชราสามารถกระโดดขึ้นไปเกาะที่กำแพงเหมือนกับแมงมุมโอ้ยแค่คิดภาพก็สยองขวัญแล้วครับ เขาสามารถดึงเอาบุคคลอื่นเนี่ยเข้าไปในมิติของเขา และการที่เขาสัมผัสไปบนร่างกายของเหยื่อเนี่ยทำให้ผิวหนังแล้วก็ร่างกายของเหยื่อย่อยสลายผุพังเหมือนกับร่างกายของเขาครับ SCP-4885 Find Him เขาคือชายที่มีลักษณะคล้ายกับตัวละครวอลลี่หรือว่าวอลโดในหนังสือชุดสำหรับเด็ก Where is Wally ซึ่งในหนังสือนั้นคุณอาจจะดีใจเมื่อคุณสามารถค้นหาวอลโดหรือว่าวอลลี่เจอ ท่ามกลางภาพวาดที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงและก็วุ่นวาย แต่สำหรับ SCP-4885 ถ้าคุณหาเขาเจอ มันคือฝันร้าย SCP-4885 นั้นสวมชุดเสื้อยืดสีขาวสลับแดงลายทาง แล้วก็สวมแว่นเหมือนกับเด็กเนิร์ด มันจะอยู่ปะปนกับสภาพแวดล้อมจนดูเหมือนกับว่ามันหายตัวไป แต่อันที่จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่การพรางตัวครับ ถ้าหากว่าคุณเจอเขาในภาพถ่ายหรือว่าในกล้องวิดีโอ ในเวลาเพียงแค่ชั่วอึดใจเดียวครับ เขาจะไปถึงตัวคุณ และเขาจะเข้าไปในร่างกายของคุณผ่านทางช่องปากเพื่อทำลายเครื่องใน ดังนั้นถ้าไม่อยากฝันร้าย อย่าพยายามหาวอลโดครับ SCP-1983 The Farmhouse ในขณะที่ทางสถาบันนั้นมีหน้าที่ในการกักกันสิ่งผิดปกติ แต่ก็มีสิ่งผิดปกติบางอย่างที่ต้องการกักขังมนุษย์ SCP-1983 ในบางครั้งถูกเรียกง่ายๆว่าบ้านไร่ มันคือบ้านในชนบทที่ดูเหมือนกับไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆ ถ้าหากว่าดูจากภายนอก แต่ถ้าหากว่าคุณหลุดไปข้างใน สิ่งที่จะเป็นไปไม่ได้นั่นก็คือการได้กลับออกมาครับ เพราะว่าหลังจากที่ปิดประตูด้านนอก ทุกสิ่งทุกอย่างภายในจะแปลสภาพกลายเป็นเขาวงกตและสิ่งที่น่าสยองขวัญนั่นก็คือภายในเขาวงกตนั้นก็จะมีเงาที่น่าสยองขวัญอยู่ภายในครับ มันจะพยายามกัดกินมนุษย์ที่ติดอยู่ในเขาวงกตแล้วก็คายเศษซากที่เหลือไว้รวมกันที่ใดที่หนึ่ง SCP-478 Tooth Fairy การไปหาหมอฟันนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวของใครหลายคน แต่สำหรับ SCP-478 นั้นมันกลับทำให้ความสยองขวัญเพิ่มขึ้นหลายร้อยเท่าตัวครับ และนิกไม่อยากจะบอกว่าการ search หาภาพหรือว่าข้อมูลของ SCP-478 ตัวนี้นั้น มันทำให้นิก เกือบจะกินข้าวไม่ลงครับ เพราะเจ้า SCP-478 นั้นมันมีลักษณะคล้ายกับแมลงตัวเล็กๆตัวหนึ่ง หลายคนที่ได้ยินชื่อของมันว่าเป็น Tooth Fairy เนี่ยอาจจะนึกถึงนางฟ้าฟันน้ำนมใช่ไหมครับ แต่นั่นไม่ใช่ครับ แมลงตัวนี้จะมองหาช่องปากของเหยื่อครับ และเมื่อมันบินเข้าไป มันจะยึดติดร่างกายของมันอยู่ในเยื่อบุช่องจมูก และหลังจากที่เหยื่อตื่นนอน ฝันร้ายก็จะเริ่มต้นขึ้นครับ เมื่อเริ่มมีฟันซี่ใหม่ งอกออกมาจากเพดานปาก ไม่ใช่แค่ซี่เดียวนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระจายเต็มช่องปาก และในท้ายที่สุดแล้วนั้น ฟันก็จะงอกล้นออกมากระจายทั่วร่างกายของเหยื่อ มันทั้งน่าเกลียดแล้วก็น่ากลัว สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Tooth Fairy นี้สามารถผ่าตัดแยกออกมาได้ครับ ในช่วงเริ่มต้นของกระบวนการ แต่ถ้าหากว่าแยกมันออกมาแล้วแล้วมันบินหนีไปได้ มันก็จะเริ่มมองหาช่องปากของเหยื่อคนใหม่แทนครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ 8 SCP ที่สยองขวัญ น่ากลัวจนทำให้ใครหลายคนที่ได้ยินหรือว่าได้เห็นมันเนี่ยต้องนอนคลุมโปงครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้ทำให้หลายคนต้องฝันร้าย แต่ว่าอย่าลืมนะฮะว่าเรื่องราวของ SCP เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ นิยายครับ ซึ่งอันนี้จริงนิกก็ไม่อยากจะบอกเลยครับ เพราะว่ามันจะทำให้คนฟังนั้นเสียอรรถรสในการฟัง ยังไงก็ตามครับ ฟังเพื่อความบันเทิง เพราะว่าความกลัวแล้วก็ความสยองขวัญเนี่ยก็เป็นความบันเทิงรูปแบบหนึ่งครับ เอาเป็นว่าอย่าลืมติดตามกับกิจกรรมแจกของที่จะเกิดขึ้นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดือนธันวาคมนี้ครับ ถ้าหากว่าข้อมูลหรือว่าเรื่องราวที่นิกนำมาเล่าในวันนี้เนี่ยผิดพลาดประการใดก็ขออนุญาตขอโทษไปด้วยนะครับ และพบกับ SCP Story ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับผม สวัสดีครับ